สวัสดีครับเจนุชครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
เออจะมันตามหายากคักเนี่ยนี่เดือนที่สองจะตามหามานี่
แม่นคนดังเนาะ
โอ้ยหัวกระพ่อนี่
มา
งวดว่างหนึ่งเลขออกสามตัวข่อยของชิ้นลูกหยาบเนี่ย
โอ้ยขนาดเจ้าของก็ยังขิ้งลูกเนาะแม่น
อ้า ว บ่ บ่แม่นธรรมดาวันต่อไป
ตัวใดก็เจ๊
เออ
ฮะ
ตัวใดก็
865
ซื้อเท่าไหร่
พันคูณพัน
โอ้ย
ล้านแตกก็ยังวะ
บ่
สุดยอดเลย
ขนคิงลูกเลย
เจ้าของถือหลายไปเลยบัดนี้
เจ้าของก็ซื้อบ่หลายคือเขาดอก
บ่ ถือกวาง4-5 แสนนี่ล่ะติ
เออประมาณนี้แหละ
เออซ้ำนั่นก็พอฟังอยู่ดอก
มันหุ่นกันหลายคนเนาะ
แม่นมันหลายคนมื้อนั้น
โอ้ซื้อหุ้นกัน
ใช่มื้อนั้นเพิ่นมาหลายคนเด้มื้อ
อืม
บวงสรวงเนี่ย
บวงสรวงน่ะ
โอ
มื้อบวงสรวงมาเนี่ยได้แทบทุกคนเลยดิน่ะ
้ บ้านนี้ เลขเนี่ยปล่อยตั้งแต่ต้นงวดถึงท้ายงวดนี่ปล่อยตัวนี้เลยตลอดบ่
โตตอนแรกๆวะ ก็มักกันนั่งกันนี่ละ
อืม
เขาเจ้าก็สัมภาษณ์ว่า65 แรกๆ65เด้
อาๆๆๆ
65กลับมากับหลานบ่
อืม
มากับหลานน้อยผู้หนึ่ง
อืม
หลานน้อยก็บอกว่า86
86
86ของเพิ่นน่ะ
อืม
ก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมา ยายของเจ้าบ่ขอบ่เข้าดอกของข่อยสิเข้าเพิ่นว่า
โอ้
บัดนี้นึกไปนึกมา ก็ได้จับ8มาใส่เลยจับ8ของแกมาใส่ของ
อื
ร่วมกันเลย
เจ้าของ
ม
865เลยก็ได้จับของแกมาใส่
บ่ ในขณะนั้นนี่เอาไอ้ มันเป็นความรู้สึกเฮาหรือว่าคือจั่งปู่ย่าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา พาเว้าพาจาบ่หรือจั่งใดแบบใด
แม่น มีแนวพาเว้า
ฮะมีแนวพาเว้า
แม่น มีแนวเกิดมีแนวพาเว้า
อืม โอ้ภูมิคือดีคักแน่แท้
ต้องคอยเว้าออกมาเลยเด้
ก่อนถือนี่เจนุชไปอยู่หาปู่อยู่ศาลว่าจั่งใดก่อน
แม่นไปบอกปู่
อืม
อยากสร้างอยากแต่งอะนะ
โอ
อยาก้ได้งามาแต่แบบบ่ทันได้มีเงินมีทองเนาะก็เว้าไว้ซะ
โอ้
เฮ็ดจั่งใดปู่
ได้จมปากจมคำในใจบ่คันเลขถูกสมมุติว่าเลขเข้าสามตัวหรือว่าสองตัวนี่สิเฮาสิสร้างนั่นสร้างนี่ได้เว้าบ่
ได้เว้าอยู่จ้ะได้เว้าหมดทุกอย่าง
อืม อืม
นั่งเศร้าอยู่ของจนนั่งเสียใจไหมในความรู้สึกเขา
บ่
อืม
เสียใจหลายแบบ
ซื้อบ่ถือจักเที่ย
เออทื่อบ่ถือก็คือ
โอ้
โอ
เสีย้ใจหลายนั่งหาอยู่นั่งอยู่ผู้เดียวบ่ซะ
บาดนี้
บังในบังงวดบังหันนั่งเล้ย
โอ
เพิ่นได้เรียกตูนติ
ปู่เอ้ยระวังสิ
เพิ่นได้ตวนชาติตัวนี้
มันก็เลยเหลือตน ปังแล้วปู่เอ้ยแตกสามตัวแล้วปู่เอ้ยตัวนี้ระวังสิ
บ่
เออ
พ่อ เราแล้วเนาะก็เลยมานั่งเมื่อมื้อวันที่16ก็เลยมานั่งน้ำเพิ่น
อืม อืม
มานั่งฟังน้ำเพิ่น
นั่งฟังนำเพิ่น
นั่งฟัง
นั่งรุ่นอยู่นี่
รุ่นอยู่เนอะรุ่นอยู่นี่เลย
พากันเฮ็ดพิธีโอ้ไอ้นำมื้อนั่งรุ่นเลข
มื้อนั่ง
จ้า
อืม
รุ่นเลย
มานั่งรุ่นเลขน้ำเพิ่นเลยมื้อนั้น
ดีใจหลายตรงๆ
อืม
โอ้ยเพิ่นว่า
เนาะเออ
86วันนี้เจนุกก็เลยว่า 5เพิ่นก็บอกว่า5ว่าซั่นโอ้ย
รุ่นว่าติ เย้เลยติเย้เลยติ
อืม <laughs>
ดีใจแบบ
เลยติ
อ
ขนลุกงาบ
เออ
า
งาบเลยเด้บ่เคยมาก่อนเนาะ
อา
เออ
บ่เคยเด้
อา
ครั้งแรกนี่ว่า
เพิ่งถูกเลขสามตัวนะติ
สามตัวตรงนี่ครั้งแรกเลยนี่
สั่งเลยเนาะสั่งออกเลยเนาะ
รุ่นจนสั้นติเจ้
แม่นแต่ก่อนน่ะแม่นสามตัวสามตัวบ่
อืม
เออ
สามตัวนั่นบ่ล่ะ
อืม
อันนี้สามตัวตรงไหมครั้งแรกในชีวิต
เออสั้นเลย
ที่เจนุช
อืม
ติเจ้
โอ
มือนั่นน่ะ
แม่น้สั้นหลายมื้อนั้นโอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ถึกเลย
เออ
แบบ
ครับ
โอ้ยเป็นดังใจเด้อว่า
อืมแปลว่าเป็นงวดแรก
แต่ว่า แม่นแต่ว่า บอกเพิ่น10งวดเด้อปู่10 งวดเด้อเอาสามตัว10งวด
อืม
แต่ว่า
จังค่อยจะได้สร้างในแปลงบอกเพิ่นน่ะ
งวดที่แล้วนั่นหลานถือสามตัว
อืม โอ
แม่นหลานน้อยก็ถือสามตัวคือกันครั้งแรกอ่ะ
้ โอ้
เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ
สรุปไปจังหวัดแล้วนี่
สอง
หลุดไปสองงวด
สองอะไร
สองงวดแล้ว
ได้สองงวดแล้วเหลืออีกแปด
สามตัวสองงวด
ได้บ่ ได้งวดหนึ่งเลขสามตัวได้เก้างวด
เหลืออีกเก้างวดอ๋อแล้วเริ่มไล่จากงวดนี้
เหลืออีกเก้างวด
แม่น
เนาะไล่จากงวดนี้
เลขสามตัว
จากงวดนี้เพิ่นขอใหม่
เพิ่นให้ 10 งวด
อืม
ถ้าบ่ได้10งวดเพิ่นบอกแบบก็สิบ่ได้สร้างก็สิบ่มีเงินมีทองสร้างให้เพิ่น
อืม เอาเจตนาซะแท้เพิ่นสิสร้างหยังเอาลองว่าให้ FC เฮาฟังคักๆเบิ่งก่อนนะ
โอ้ยแต่ว่า เนี่ยเพิ่นอยากเนี่ย
เพิ่นอยากสร้างหยังอยากเฮ็ดหยัง
อยากสร้างอยากเฮ็ด
ย่า
หญ้าเพิ่นอยากว่าไง
ย่าปทุมมา
เอาหญ้ามาแน่ก็สิเฮ็ดให้มันเรียบร้อยนะให้มัน
เฮ็ดลานบวงสรวง
แม่นเฮ็ดลานบวงสรวงให้มันสวยงาม
อืม
ให้
เฮ็ด
ในความคิด
FC
ลานธรรม
ขอโชค
จ้าเฮ็ดลานถ้ำจ้ะ
ลานบวงสรวงลานธรรม
ใช่
จัดกิจกรรมเกี่ยวกับ ผู้ที่อยากมาปฏิบัติธรรมอิหยังจั่งซี้ก็มานี่ได้
ได้
จ้า
เวลานั้นน่ะแม่นบ่
มักแบบนี้จ้ะนี่ล่ะใจก็เลย
อืม
ยามมื้อแลงก็สวดมนต์กันเนาะมาสวดมนต์นำกัน
อธิษฐานเอาแบบนี้
อืม
อยากได้อีดีก็
ก็ได้
เฮ็ดโดนมาได้แล้วนี่
โดนไปได้
2 ปี
มันปีได้ปี 2ปีอะ2ปี
2 ปีเนาะ
สองปี
โอ้2 ปีก็ยังบ่ไปหน้ามาหลังเนาะ
แม่ไม่ได้ไปไสมาไส
โอ้ยบาดนี้ล่ะบาดเฮาสิปังๆบาดสิมีคนเข้ามา
นี่ล่ะก็เลยนั่ง อยู่ผู้เดียว
มีแต่ผู้อื่น
อืม
นั่ง
มาเอาได้ไหม
จิตตกแหมพี่มันจิตตกแหม
อื ม
มีแต่ผู้มานั่งละถือจัง
คิดหลาย
อืม
ซี่นะ
ได้
เอาบ่เป็นหยังปู่เพิ่นสิประทานให้แล้วล่ะบาดนี้บ่พลาด
แต่ว่าเฮีย
จ้า
ดอก
ก็หวังว่าจังซั่นล่ะก็โอ้ยเอาแล้วปู่เอ้ยอยากซอยอยากเฮ็ดให้มันแล้วๆมัน
เออ อืมมันสิแล้วอยู่ดอกมันสิแล้วอยู่ดอกเอาบาดนี้เฮาหันมาสู่ไฮไลต์ก็คืองวดนี่ล่ะงวดฮอดนี่ท่านได้ตัวเลขตัวเบอร์ไป
บ่เป็นตาเบิ่ง ได้แล้ว
ได้แล้วนั่น
<laughs>
บาดนี่
ได้มาแล้วบัดนี้
นั่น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  เอาได้มาแล้วเนาะ
จ้ะได้มาแล้ว
เตรียมตัวเขียนไปบาดนี้
<laughs>
เตรียมตัวเขียนไป
ฝันจังไดก็เจ๊
เตรียมตัวเขียนเลยเนาะ
ฝันจังไดก็
ฝัน
เอาว่าฝันสักวันบัดนี้ได้มาจังไดตัวเลข
เอ๊ะฝัน
เลขฝัน
นี่ฝันเจ้าของเด้
อืม
ฝันว่า มื้อนั้นฝัน เห็นเด็กน้อยวัยรุ่น มันขี่รถมอเตอร์ไซค์แหม
ครับ
มันไปเกิดอุบัติเหตุอยู่บางแถวไหนดอกแถวเราๆนี่ล่ะ
อืม
อุบัติเหตุ
ในฝันน่ะมันเกิดอุบัติเหตุ
ในฝันแม่น
อืม
บัดนี้รถแล่นไปเบิ่งนำเขา
ครับ
แล่นเบิ่งแม่เขาละฮ้องไห้จนว่าแล้วว่ายายไปหยังว่าซั่น
อืม
ลูกชายว่าซั่นอันขี่มอไซค์อันแสลกตกคลองตายว่าซั่นว่า
อืมแสลกนี่หมายถึงล่ม
อุ้ย
แบบล้มเลยล้มแล้วก็หัวน็อกพื้นไปเลยบัดนี้
เด้อพี่น้องนะ ครับ
แม่เพิ่นก็เลยว่าถามว่าอายุเท่าไหร่ล่ะลูกชายนั่นน่ะ14ว่าซั่นเพิ่นว่
10 4
อืม
14 ปี
บ่สิงตาในฝันบ่สิงตาเบิ่งป้ายทะเบียนรถเขาจักหน่อยบ่
ลูกชายน่ะ โอ้ยบ่ได้เสียงกันมีแต่ถาม
บ่
บ่มีบ่เห็น
โอ้ยเนาะ
ตรงๆเนาะ
เลยติ
เสียดายเด้คันแม่นข่อยสิงตาแล้วเดิในฝันก็ได้
ถามตรงๆมันสิงบ่ทันนั่นแหล้ว
อืม
เสียงว่าท่าน
เออ
เสียงบ่ทันก็เอาแต่อายุนั่นเนาะ
เออ
<chuckles>
เออ
แต่ว่าเจนุชว่าสิเพิ่มตัวหนึ่งแม่นบ่
เออ
แม่น
ตัวใด
ว้ายก็74นี่แหละ1เป็น4ได้เนาะ 1 1เป็น7ได้
โอ
โอ
นะ
้
้ตัวนั่นติสิเพิ่ม
แม่น 1เป็น7ได้
ว่าแม่นสิเพิ่มขึ้นมาให้เปลี่ยน3โตติ
ยั ง
สามตัว
โอ้ก็คือ
ต้องรอ
มันสิได้
ยังสองโตแต่ว่าหมายถึง
ก่อน
มีการ บ่แม่นว่าเพิ่มเป็น3โต
ใช่
เออ
แต่ว่า1กับ 4มันโตเดียวกัน
กัน
จ้า
ที่เพิ่นพาว่าน่ะแม่นบ่
ตัวเดียวกันจ้ามันตัวเดียวกัน
เออหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ด
อืม
1กับ 7ตัวเดียวกันจ้ะ
บ่ กันพลาดเออ
ตัวเดียวกัน
โอ้1กับ7โอ้ยเว้าผิดเนาะฮะ
จ้า1 กับ7ตัวเดียวกัน
อืม
บัดนี้สามตัวปล่อย
ข่อยตื่นเต้นข่อยก็เว้าผิดไปนำเจ้า ข่อยก็ตื่นเต้นเพราะข่อยก็บ่เคยเห็นคนบอกเลขถูก3โตคักปานนี้ อืม
เจนุชก็บ่เคยเชื่อเนาะครั้งแรกคือกันเนาะอุ้ย
เออ
งวดนี้สามตัวปล่อยเมื่อไหร่คะเจ๊
มาบ้านบวงสรวงแล้วพุ่นละวันที่ 25 พุ่นเนาะวันที่25
บวงสรวงวันที่เท่าไหร่ โอ้วันที่25บวงสรวง
25
ใช่
พอดีบวงสรวงนี้แล้วไปบวงสรวงพุ่นเด้อบัดเด้อ
เอาจังซั่นบ่
ไปบวงสรวงพุ่นบัดนี้
ท่านไม่พี่
แค่ไปสิ
รับทรัพย์อย่างเดียวเนาะเปิดดวงอย่างเดียว
รับทรัพย์อย่างเดียวเนาะโอ
เอาบาดนี้
้
มาสู่จุดโฟกัสเฮาเลยบาดนี้ หลังจาก เมื่อใดฝัน ฝันเมื่อใด
มื้อวาน
มื้อวานฝันเนาะ
แม่น
หลังจากที่ปล่อยเลขตัวนี้มาเนี่ยเขาเจ้ามาทายกันลืมๆเนี่ย หลังจากหันมาเนี่ย มีฝันมีอิหยังที่สิบ่งบอกเส้นบ่งบอกเฮาบ่ว่าเลขตัวนี้เป็นตะเข้า
ว้ายก็มีเนาะ
นั่น
นั่น
เอ้
เห็นบ่
ย
นี่เจนุชฝัน
ฝันว่าจังไดอย่าว่าฝันว่าเมสซี่มาสถานธรรมเด้อ
ว้าย เบิกฟ้าเบิกทรัพย์เพิ่นสัน
เออ
บ่
ไปฝันเกี่ยวกับเจนุชนี่ล่ะ
โอ้คนละคนฝัน
เออ คนละคน
แม่นเพิ่นก็เลย
หลังจากที่ทาย
แต่
มาบอก
ไปแล้ว
ไปเกี่ยวแล้ว
โอ้เอาฝันว่าจังไดเบิกทรัพย์ป่ะนี่
ฝันมาเกี่ยวเจนุช ฝันว่ามี อันวิญญาณมาแถวนี้ละเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่นี่ล่ะเพิ่นละ
ครับ
เพิ่นอยู่
ว่า
ในป่าเขา
เพิ่นละว่ามาว่าซั่น ไปหาเจนุชว่าซั่น
อ๋อ
เจนุชแล้วบอกเลขแม่นแม่นว่าซั่น
ครับ
ไปหาแล้วว่าซั่น
ในฝัน
ในฝัน
ผีสิไปหา
อืม
ผีมาหาบ่นี่มา
บ่
มาอยากได้เลขนำเฮานี่จังซี่น่ะ
เออ
ผีก็สิมาเอาเลขนำเจนุช
แม่น
เออ
ห่วยมันคือเว้า
อยากโอ้ยก็ยังว่า
จังซั่นวะ
เออฝันไปจัง
เนาะ
ก็เลยว่าป๊าดก็เป็นจังซี่เด้อมัน
ซั่นแหม
บ่
แต่ว่าอยู่ในป่าเขาเด้อ
ว่าเจนุชบอกเลขแม่น
อยู่ในป่าเขาเด้อเขายืนเบ้ากัน
อืม
แม่น
นั่น
บ่
เขาเว้ากันเด้อเด้เขามาน่ะ
โอ้ผีก็สิมาเพิ่ง
เออ
เพิ่งบารมีแม่น
บารมีเจ นุชคือกันบัด
จังไดเจนุชก็มั่นใจตรงนี้อยู่แล้ว
ได้บัดนี้ได้ให้เลขบ่ได้ให้เลขผีบ่
บ่ได้ให้
มีแต่เขาสู้กันซื่อ
ในตอนนั้น
โศกอันซื่อ
โอ้ได้ยินแต่โสกัน
แม่น
ๆแสดงว่าอยู่กับเจนุช
ไปเอาเลขนำเจนุช
เจ้านั่นเองกับเจนุชว่าตัวใดตอนเนี้ยเขารออยู่ดิ
เออ
โอ้เขาก็รอคือกัน
แม่นบวงสรวงแล้วมันก็สิฮู้ว่าเป็นตัวใด
เออ สามตัวนะ
เขาก็รอคือกัน เขามาจอบเบิ่งอยู่นี่เขาก็สิเอาไปปล่อยทั้งอื่นคือกันนี่
แม่น
พี่ก็สิมาฟังเอาเลขไปปล่อยให้อาจารย์เรื่อง
เออ ผีกันว่าถ้าจอบเอาเลขเกหมด
แต่ว่าก็ปิดไว้ซะก่อน
เออ
ปิดไปก่อน
เออ
ใกล้มือก่อนใกล้มือก่อนสิ
ปกติเดี๋ยว ปกติน่ะ
ผีนี่สิว่า
จ้า
คนสิไปเอาผีน้ำผี
จังซี่ ไปจอบฟังมันดูมันได้ตัวใดเฮาก็สิไปปล่อยทั้งของเฮาเฮาก็สิเฮ็ดล้านถ้ำคือกัน
พี่ก็สิมาเอาเลขนำแหน่อยาก
เออ
โอ้
หัวแหน่
เออ
ยจะแม่นเพิ่นก็อยากคือว่าเนาะเพิ่นก็อยากไปพุดไปเกิดด้วยกันเนาะ
เอา ครับนั่นล่ะก็เป็นการสร้างบารมีอีกแบบ
เออ
จ้า
หนึ่งคือกันล่ะ
แม่นอยู่จ้ะ ก็เลยมั่นใจ
ตัวใดเจ๊
มั่นใจ 41นี่
มั่นใจ
ชอบแล้ว
ชอบแล้ว
ยกเบิ่งแหน่
นี่ชอบไปเด้อ
เออเอาโชว์โอ้ยเนาะ
นั่น โชว์โชว์โชว์
เน้นเลยตอนนี้
พูดน่ะ
กระพับไว้ตั้งโดนข่อยก็ลืมเห็นกระดาษ
เน้น 14
อ่า
ข้างใต้นี่เบอร์โทรป่ะตอนนี้
น่ะนี่ละ
จ้า
อันนี้เบอร์โทร ก็ติดต่อเบอร์นี้ได้เด้อพ่อพี่น้องแต่ตัวสุดท้ายจังแม่นอีหยังดอกคือหอหีบนี่
จ้า
44ป่ะจ้ะ
0928618214มัน
โอ
โอ้
ได้คือห้อหีบ
โหตรงกันกับอันนั้นเลยตอนนี้
งวดวันที่ 1 กันยาเด้อพ่อพี่น้องเด้ออย่าเข้าใจผิด
วันที่1 กันยา
ครับ งวดนี้ล่ะเพิ่นปล่อยต่องวดมาแล้วแต่ว่าสิฟันชัดๆก็คือวันบวงสรวงคือวันที่ 25
วันนี้นะ จ้า
ปล่อยสามตัวนะ
แม่นบ่ ครับผมสิฟันเลย
วันเลย 3ตัวเลย
3 ตัวก็สิมาอยู่ตอนนั้น เออ2ตัวก็สิฟันอยู่ตรงนั้น
จ้า
เอาก็ค่อยถ้าจอบเบิ่งมือนั่นแต่ว่าเพื่อนผมนี่ บ่ใครหมานดอกช่วงนี้ก็ได้ถือแต่รางวัลที่6จักแม่นนี่หยัง
เจ๊ยังตั้งนี้นิดนึง
จังว่าได้นำหาตัวนำหา2 เดือนแล้วหกกับพ่อนี่
มันใจแห้งตัวใดเจ๊
ว้าย1441อะเนาะ
ตัวนี้ละ
แม่น
ตัวกันตัวใด
ตกกันกับ74
โอ้กัน
นี่แค่นี้ล่ะเลข2ตัวนะ
ไว้เนาะ จ้า
เอา โอเคเอาเรียบร้อยครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณเจนุชหลายๆครับ